เพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่นสำหรับ Vivo X60t Pro ผ่านการรับรองไปที่เรียบร้อยเตรียมเปิดตัวมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 1200 และกล้องเลนส์ ZEISS กับแบตเตอรี่ที่การชาร์จที่เร็วถึง 33 วัตต์ Samsung Galaxy S21 FE Fan Edition เตรียมเปิดตัวสิงหาคมนี้พร้อมกับชิปเซ็ต Exynos 2100 จอลื่นไหลถึง 120 Hz และกล้องซูมไกลถึง 30 เท่า Oppo ก็เอากับเขาด้วยสำหรับ Oppo Smart TV K9 Smart TV รุ่นใหม่จาก Oppo ภาพสวยสีตรง ความละเอียดสูงถึง 4K Backlight DLED สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่มาดูย้อนหลังในช่วงอื่นเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับดูเวลาอื่นก็ได้แต่เราอัพในช่วงเช้าแค่นั้นเองแต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ vivo กันบ้างได้มีการพัฒนาแล้วก็เปิดตัวโทรศัพท์มือถือของเขาเนี่ยอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับ vivo ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือออกมาพร้อมกันทีเดียวเลยหลายรุ่นเพื่อให้ผู้ใช้งานอย่างเราเนี่ยได้มีการได้เลือกว่าเอ๊ะแบบไหนเหมาะกับเราอันนี้ดีเกินไปแรงเกินไปอันนี้ น้อยไปหน่อยอยากได้กลางๆเราก็มีโอกาสได้เลือกมากยิ่งขึ้นนะครับ ล่าสุดก็ไม่พ้นสำหรับตัว Vivo X60 Series ที่ออกรุ่นใหม่เพิ่มเติมก็คือ 60T Pro ครับ ล่าสุดได้ผ่านการรับรองจาก 3C เป็นที่เรียบร้อยครับนะว่าเป็นรุ่นที่ 5 แล้วจากซีรีส์ X60 นะครับจากการประเมินของ 3C ที่มีการระบุไว้คร่าวๆจะบ่งบอกว่าเจ้าตัว X60t Pro จะใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 1200 ที่เป็นจุดเด่นในเรื่องของชิปเซตก็คือแรงขึ้น นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมาพร้อมกับ RAM 8 GB ROM หน่วยความจำ 128 มาพร้อมกับระบบ Oxygen OS บนพื้นฐาน Android 11 คาดว่าจะใช้กล้องที่พัฒนาร่วมกับ ZEISS ด้วย แต่นอกจากสเปคคร่าวๆที่เรานำมาฝากกันแล้วเนี่ยในข้างต้นยังไม่มีข้อมูลอย่างอื่นเปิดเผยออกมามากมายนักว่าเจ้า Vivo X60t Pro รุ่นนี้จะออกมาเปิดตัวในช่วงไหนมีอะไรเด่นบ้างอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้เนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเลยครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Fan Edition ของ Samsung บ้างประจำปีนี้น่าจะเป็น Galaxy S21 Fan Edition หรือ FE นั่นเองครับซึ่งเขามีแผนจะเปิดตัวในช่วงกลางปีนี้เพื่อให้เหล่าแฟนๆ Samsung เนี่ยได้มีโอกาสได้ซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นดังในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากนะครับจากแหล่งข่าวลือที่น่าสนใจนะครับได้บอกว่า Samsung Galaxy S21 FE ได้มีการระบุว่าจะเริ่มกระบวนการผลิตเป็นที่เรียบร้อยในช่วงเดือนกรกฎาคมและจะมาพร้อมกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับ สำหรับตัวสเปคของตัวเครื่องนั้นคาดการณ์ว่าจะยกตัวเครื่องมาจาก Galaxy S21 ในหลาย ๆ ส่วนเลยทีเดียว ได้แก่หน้าจอขนาด 6.4 นิ้วบนดีไซน์ Infinity O Display รองรับ refresh rate 120 Hz พร้อมกับกล้องหน้าที่มีความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ชิปเซ็ตเป็น Exynos 2100 แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วที่ 25 วัตต์ Super Fast Charging และจะมีการเลือกสีนะครับให้มามากถึง 4 สีด้วยกัน ได้แก่สีขาว สีเทา เขียวอ่อน และก็ม่วงอ่อนครับ สวยดี สำหรับ Samsung Galaxy S21 FE คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในงาน Galaxy Unpacked ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ จะถึงตอนนั้นเมื่อไหร่ คิดว่าเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยก็คงจะมีข่าวหลุดออกมาเพิ่มเติมอย่างแน่นอนในเรื่องของฟีเจอร์แล้วก็สเปคไปจนถึงราคาด้วย ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆ Samsung Galaxy FE หรือ Fan Edition ครับ เรามาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เราจะมาพูดถึงทีวีที่พัฒนาโดยแบรนด์โทรศัพท์มือถือจาก Oppo Oppo เปิดตัว Smart TV รุ่นใหม่ครับในชื่อว่า Oppo Smart TV K9 รวดเดียว 3 ขนาดเลย ไม่ว่าจะเป็น 43 นิ้ว 55 นิ้ว 65 นิ้วนะครับ โดยมีการแสดงผลเนี่ยถึง 1.07 พันล้านสี ผ่านมาตรฐาน HDR10+ ปรับแต่งภาพและเสียงนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญจากทีม Oppo Blu-ray ทำงานอยู่บนระบบ Color OS TV นะครับ 2.0 ราคาก็ถือว่าไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ เริ่มต้นประมาณ 8,690 บาทเท่านั้น Oppo Smart TV K9 ทั้ง 3 ขนาดจะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ที่ใช้ DLED นะครับ หรือ Direct LED เป็น Backlight เหมือนกันทั้งหมดทั้ง 3 รุ่น แล้วก็จะมีกระจกตัวอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อเป็นแผงด้านหลังทำให้ระดับความสว่างเนี่ยมีความเสมอกันในทั่วเลยหน้าจอของเขา ทั้งขนาด 43 นิ้วก็จะมีความละเอียด Full HD นะครับทำความสว่าง 230 นิต ในขณะที่รุ่น 55 จนถึง 65 นิ้วเนี่ยขยับไปความละเอียด 4K แล้วก็ความสว่างไปถึง 300 นิต มีความลึกระดับ 10 บิตนะครับ ครอบคลุม 93% ของ DCI P3 ความเข้มตรงของสีสันของตัวโทรศัพท์มือถือนั้นเนี่ยจะมีจุดเด่นของตัว Oppo Smart TV K9 อยู่ในหลาย ๆ ส่วน เพราะ Oppo ได้มีการเปรียบเทียบสีนะครับมาให้ตรงจากโรงงานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แค่เสียบปลั๊กเปิดเครื่องก็ได้อุปกรณ์ที่ครบถ้วนแล้วนะครับ Oppo Smart TV K3 ขนาด 43 นิ้วมีลำโพง 20 วัตต์ในตัวเสริมความกระหึ่มด้วยระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ขนาดที่ 55 นิ้วและ 65 นิ้วนั้นจะมี output ทรงพลังกว่าเดิมครับ ไปที่ 30 วัตต์เลยทีเดียว ความสามารถของ Smart TV Oppo ในรุ่น TV K3 มีฟีเจอร์เจ๋งๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเช่น การ cast หน้าจอจากโทรศัพท์มือถือ รวดเร็วผ่านฟีเจอร์ NFC One Touch Fast Cast หรือการสั่งงานผู้เชี่ยวชาญอย่างเสี่ยวบู Assistant ด้วยเสียงเป็นต้นนะครับ ราคากันบ้าง Oppo Smart TV K9 ในขนาดหน้าจอ 43 นิ้วเนี่ยอยู่ที่ 1,799 หยวนหรือประมาณ 8,690 บาท เหมือนถูกนะเนี่ย แล้วก็ 55 นิ้วอยู่ที่ 1,999 หยวนหรือประมาณ 9,690 บาท ในขณะที่ 65 นิ้วอยู่ที่ 3,299 หยวนหรือประมาณ 15,990 บาท 65 นิ้วยัง 15,000 เอง เบื้องต้นคาดว่า Oppo Smart TV K9 จะวางขายเฉพาะในประเทศจีน ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าจะนำมาขายนอกประเทศอื่นหรือเปล่านะครับ ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นทีวีที่ราคาถูกมากนะครับ อิจฉาคนจีนเหมือนกันที่ได้ใช้ของที่ดีนะครับในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากนะ และทั้งหมดนี้แหละครับคือข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ที่เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ ถ้าหากการอ่านข่าวและข้อมูลบางส่วนมีการผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกลับมาอัปเดตข่าวสารแบบนี้เป็นประจำได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ 8:30 น.เหมือนเดิมในทุกวันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย